นี่แม่ออกมาหาหลายหลาย ลูกแต่แม่ว่าสันว่ามันแจ้งแล้วเขาเจ้าสิมาเป็นฉันเขาชนะผู้พอลุกขึ้นแบบอ๋อเขาก็ตี 3นึงน่ะมันเราบ่มีคนมาเนี่ย
ครับ
ก็เลยนอนอีกหน่อยนึงก็เลยรับไปว่ามีเฒ่ายายผู้หนึงอยู่ทั้งมุมบุญล่ะมาบอกให้ไปเอาเลข
อ๋อ
แม่ที่เขียนใส่กระดาษไว้ให้อยู่หันแล้วมาตื่นมาเช้ามาก็เลยย่างไปเบิ่ง
อ๋อ
ย่างไปบ่เห็นยังเห็นแต่โอ่งสองหน่วยวางเฮี้ยงกันอยู่ ก็เลยว่าโอ้จะเป็นเลขเจ้าครั้งแน่เนาะอีแม่ก็เลยว่าสินะ คือว่าเสียองค์สองหน่วยผู้จัก <laughs> ผู้ก็เลยว่าบ่เห็นได้แม่เห็นแต่องค์สองหน่วยนี่แหละกับกอไผ่กอนึงเนี่ยก็เลยวางสินะ
องค์สองหน่วย องค์สองหน่วยกอไผ่กอหนึ่ง
นั่นล่ะซ้ำนั่นล่ะพากันไปตีเอา
ครับปูเดี๋ยวถามนะครับปูขออนุญาตเดี๋ยวแป๊บนึงครับปูครับผมสำหรับตัวเลขที่ปูให้มานะครับ8584นี่ครับเป็นตัวเลขที่ปูสิปล่อยของงวดวันที่16นี้เลยบ่ครับ
มา อันนี้คือปูตั้งใจมาปล่อยโดยตรง
ตั้งคือว่าเป็นตัวเลขที่ปูตั้งใจโดยตรง
เป็น ตั้งใจโดยตรงที่ได้
ที่ได้จากนิมิตที่ได้จากอย่างนี้ครับ
จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะบอก
โอ้ครับ
นะ584ตั้งใจจะปล่อยอยู่แล้ว
ครับ
แต่ส่วน2ตัวนั้น อุบไว้ก่อนคือวันที่15เพราะว่าบอกงานนู้นหมดแล้ว
โอ้ครับผม
เพราะว่าคันบอกไปก็เตรียมแต่นี่กันสิเตรียมหมูจังไหนบุนี่แต่เบิ่งได้ไหม
ครับผมอยู่ไกลผมขออนุญาตโทรหาปูเดี๋ยวบ่ครับ
ได้
ผมขออนุญาตโทรเอาเสียงปูก็ได้เนาะ แล้วครับพอดีเลขของปูนี่มาตรงกับเลขหางประทัดพอดีเลยเนาะปูเนาะ
เต็งหางมาแล้วเพียงแต่แค่ว่าหางประทัดเบิ้งนึงคือเป็น3เบิ้งนึงคือเป็น5น่ะกูก็บ่รู้จักนะ
มาตรงกัน ผมว่านะ แม่นครับ ผมแน่มึงเพิ่นๆเนี่ยก็ไข่เป็นหาเด้ปูแต่ว่าหางประทัดมันมาขาดอยู่เป็นแว่งก็ไข่เป็นสามก็เลยเนี่ยเป็นแบบตรงกับเลขปูเนาะ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ ตรงกันเด้อกูก็ดีใจได้ว่ามันตรง
ครับผมแล้วก็เลข ครับผมนะครับ
ตรงกับเบอร์ตรงกันครับปูเนาะ
บังเอิญตรงตั้งใจบ่ได้เบิ่งสั้นตั้งใจมาปล่อย584
ครับ
ครับผม
เต็มเลย584เต็มเลยตั้งใจมาบังเอิญว่ามาตรงกันเป๊ะวันนี้ก็เลยอ้าว มันสิเป็นเลข3บ่มันเป็นเลข5มันเป็นเลข5มันตรงกับของเฮาความคิดในใจเนาะ
ครับปู
ก็เลยว่าเอาสิเป็นหยังก็สร้างสิเป็น384และ584ก็คือตั้งใจมาปล่อย584อยู่แล้ว
ครับ
นะตั้งใจมีอยู่สั้นมีเลข3ตัวนี่เท่านั้นที่สิมาปล่อยแต่ว่า2ตัวนั้นตั้งใจว่าจะปล่อยวันที่15
ประมาณช่วงไหนประมาณได้ไหมครับถ้าเกิดว่า
4 โมงเช้า
4 โมงเช้า
4 โมงเช้าในวันที่15
4 โมงเช้าวันที่15 เพราะว่า
ผมขออนุญาตโทรไปขอเสียงเลยนะครับปูเด้อนะครับผม
ได้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมีเบอร์พูดแล้วเนาะ
ครับ
ขอผมไงบ่ขอผมไงบ่
นี่แล้วครับผม
โอเค
ครับ
ไป
ปูสิเดินทางแล้วบ่ครับนี่
ที่เดินทางกลับไปบ้านนั่นเฒ่ายาย
ครับผม
ไปบ้านเฒ่ายายกัน
นี่แหละแม่ออกแถวๆนี่แหละ
ครับเดินทางไป
บ้านเฒ่ายายว่าซั่นว่าอยู่กันรถคันไหนบุเนี่ย
คันฟอร์จูเนอร์พ่อฟอร์จูเนอร์สีดำค่ะ
เขาจึงสีดำบ่เอาขออนุญาตบางคำเด้ออันนี้ช่องอะไร
ครับผมครับผมบ่าวยาคนเดิมครับ
บ่าวยาวคนเดิมครับผม
มายาคนเด้อ
ตอนถิ่นอีสานครับปู
อ่อนซ้อนที่อีสาน
สองคนกับสร้างครับ
คนกับสร้างเด้อ
ครับผม
อันนี้พรพารวย
พารวย
ลูกศิษย์ลูกหา
ครับ
ติดตามมาช่องเดียวนอกจากหันในเตรียมงานวันที่9ขาปู
อ๋อครับผม
ก็เลยบ่ได้มา
ครับปกติผมก็ขึ้นมาส้นบนแล้วครับพอดีติดช่วง
ไม่อยากละ บ่ อ๋อ
โควิดก็เลยไม่ได้ขึ้นไปครับ
โควิดเลยบ่ได้ไปเนาะเอาพอแยกงานทำบาลาหน้าที่ตามบ้านตาม
ครับผม
ครับ
เมืองเขาเด้อ
ครับผมครับผม
ผมเดี๋ยวปูแป๊บนึงขอฝากไปถึงยัง
ฮะ
FC ที่ไปรับส้มอยู่นะครับผมฝากไปถึงที่ท่านผู้ชมที่ไปรับส้มอยู่นะครับผม
ขอฝากขอกราบขอบพระคุณ FC ของช่องต่างๆเด้อที่มารับชมปูแล้วก็ติดตามปู
ครับ
บางคนเพิ่งเคยเห็น
ครับ
บางคนก็เห็นมาตั้งแต่4 5มา17 นะ66มันพลาดไปหน่อยนึงเขาตีลังกา
ครับ ครับ
นะที่จริงแล้วผู้ตั้งใจว่ามันจะเป็น6หรือ62นะขอบคุณหลายๆงวดที่มาเนี่ยก็ขอให้เฮงรวยๆเด้อขอให้มีตัวเลข อย่างน้อยๆ3ตัวบนนี่ของปู่นี่ก็ขอให้มันเข้าเต็มๆ นะขอบคุณขอบคุณทุกคนให้ได้กินได้สั่งให้ได้ท่านได้แปะน้ำกันได้ลูกเด้อ
สาธุค่ะปู่สาธุ
ขอบคุณครับปู่ขอบคุณครับจ้าที่ไปเปลี่ยนส่งก่อน
ครับปูครับผม
ค่ะวันนี้พรพารวยก็ล่า ทางนี้เด้อค่ะเด้อ
ไปเด้อ
ค่ะค่ะค่ะ
ก่อนถ้าอุดรบุราคาได้ขึ้นไป
ค่ะค่ะ
เดินทางไปเจอกันเนาะ
ค่ะค่ะจังได้ก็ติดต่อไปเด้อโทรไปเด้อค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับเรื่องไหนครับ จะลองอุดรกันนะครับ คนไหนเนาะที่บอกปู
ของอาจารย์โอเด้ออาจารย์โอของห้าน้อยเด้ออยู่เด้อ
ครับน้อยเหมือนเด้อน้อยมาดีไทยครับบอกผมเนี่ย
วันที่7วันที่ 7
คันเบ้าจะถามอาจารย์ได้อาจารย์บ่หูจักวันเวลาเลยตัวนี้บ่ได้สนใจจักสิมือได้กับมือนี้แล้วกัน
วันที่7อาจารย์วันที่
วันที่7เนาะฮานอยวันที่7นะครับของอาจารย์13
13
กับ15นะครับ
13กับ15
แมนตามสองตัวนี่ครับเนาะตามสองตัวนี่ละ
ฮานอย13 15
ครับผมวันนี้
เมื่อวานนี้เขาเด้อค่ะเมื่อวานนี้
วันนี้
เมื่อเข้าว่านนี้เขา VIP เด้อค่ะ
ผมว่าเขา VIP
จ้ะ
อาจารย์บ่ฮู้ดอกมันเขาได้แต่อาจารย์เลี้ยวเห็นสองตัวนี้
โอ้
13 13กระแดง15กระแดง
ในงานพิธีบวงสรวงวันนี้บ่ครับที่น่าเห็น
กาแมน กาส่วนมากกันเพิ่นสิมาบอกอาจารย์กาเพิ่นสิขึ้นแดงมาบอกเลย ให้ทุกคนรวยๆเด้อสำเร็จอันมีช่องไหนเนี่ยอาจารย์จะโฆษณาให้
ครับผม
คนเลี้ยงช้างเนาะ
คนกับช้าง
คนกับช้างอันนี้ช่องอะไรครับ
ออนซอนถิ่นอีสานครับ
ออนซอนถิ่นอีสานนะครับแล้วก็แม่พร
พารวย
พารวยนะครับติดตามให้ด้วยนะครับกด subscribe กระดิ่งให้ด้วยเด้อ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์มากครับผมเดินทางปลอดภัยนะครับ
ดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เลขไงบ่ให้ดอกเลขไง
ไม่
ข้างยังไหมอาจารย์
แล้วยังไม่มีสัญญาณบ่
โมเมนต์นั่นนั่น
โอ้เขามาตั้งด่านอยู่นี่ตัวนี้
โทรศัพท์กูเอาเบิดแล้วบ่
น้ำลูกเครื่องเก่า
ยังไม่ได้ไงหอม
ตั้งอยู่นั่นดิ
ไป
โอ้แสดงว่าเขาเจ้ามาตั้งด่านอยู่นี่
สมอมาเห็น
เขาบ่ได้ตั้งอยู่ในวัด
โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ยยังยางมาอยู่
อันนี้ก็สิเป็นจุดคัดกรองของทางวัดเนาะค่ะ FC ค่ะ
เราใจเอาเถอะเลย
อันนี้ฟังอสมเด้อค่ะนี่
โอ้ยเนาะ สู้ๆแล้วพอเด้อ
มีหอดได้กินแล้วอยู่ได้กินได้หุ่นความเด้มันธรรมดาเด้อ
อันนี้เป็นจุดคัดกรองนะคะอันนี้คนหนี้เมื่อเบิดแล้วคนก็เลยนั่งเศร้าเมื่อยแล้วค่ะ
เจ้าเป็นอันเจียนคนตัด
<laughs>
โอ้ใหญ่นี่ตัวนี้ โอ้รถน้ำไปแดง โอ้ว่ะ โทรศัพท์เลยครับ ฮัลโหล จ้า ครับครับผมแม่นอยู่
ได้หมานแท้ ของพ่อ อันนี้กำลังเดินทางไปบ้านญาติธรรมเพิ่นมาทำบุญอยู่วัดเนาะค่ะ เพิ่นให้ปู่ไปเหยียบลานให้เด้อค่ะ FC ค่ะ กำลังเดินทางไปบ้านเพิ่นค่ะ
ทางข้างใน
ค่ะ สำหรับ FC ท่านใดบ่ข้ามโฆษณาแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณอย่างสูงนะคะเด้อค่ะ ที่เมตตาสงสารช่องน้อยๆเด้อค่ะ ถ้าข้ามโฆษณานี่ทางช่องสิบ่ได้มีค่าน้ำมันเด้อค่ะ FC ค่ะ ค่ะ เปิดถิ่มไว้ก็ได้เด้อค่ะเด้อโฆษณา
ตำบักหุ่งปิ้งไก่
ค่ะ สำหรับเลขฮานอยก็จัดไปเลยเด้อค่ะเด้อ 1315 เนาะค่ะ FC ค่ะ มื้อนี้ 1315 เด้อค่ะ ของอาจารย์โอเด้อค่ะ เลขฮานอยมื้อวันที่ 7 เด้อค่ะ
อุ้มแฮงเลย
ครับ
เพราะอายเนี่ยว่าคุ้มมาเลย
ครับ
ปู่ก็จนวินแมบๆแล้ว
เฮ้ย จนเซ่
ปู่จนวินน่ะ คือเบิ่ง
มาแฮงแต่มื้อคืนเดี๋ยวตอนนอนๆแล้ว
โอ้ จนว่ามันถล่มเนาะ หลังคาถล่มเนาะ
อยากว่าแม่นผู้ใดอัน
ว่าแม่นอันแผ่น
มันดังแฮงให้กว่า
ล่ะ ปู่แล้วย่างออกหาซอก
ดังแฮงให้กว่าสามเหลี่ยม
ดังคือจังฟ้าผ่า
ครับ
จังฟ้าผ่าหึม
แม่ยังว่าฟ้า
สามเหลี่ยมไปจุดในห้องเห็นไหม
อ้าว ตุ้ม
ปู่ว่าอยากรถระเบิดบ่ ปู่ย่างออกมาเบิ่ง ย่างอ้อมมาแนวเลยบ่เห็นอะไรก็เลยว่า ปู่เอ้ย ลูกหลานมาทำพิธีอันเป็นมงคลเด้อ
จ้า
สายชาร์จ
สายชาร์จบ่จ้า
สายชาร์จอยู่ไหน
สายชาร์จรุ่นไหนคะ
รุ่นข่อยนี่
รุ่นข่อยมีอยู่จ้ะจ้า เอา
ทางใด เสียบทางไหนนั่นนะ ผู้ใดซื้อสิ จ้า สวัสดีค่ะ
คนกับช่างบอกไปก็ยังว่า เลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นจักหน่อย บ่ได้เกี่ยวค่ะ YouTube ค่ะ เบิ่ง บ่เป็นหมู่กันก็เบิ่งได้ค่ะ YouTube ค่ะ YouTube ค่ะพี่ YouTube
มันต้องเสียวันไหนครับ ถามผู้เขา
บ่มีปลอมค่ะ บ่มีปลอมค่ะพี่ บ่มีปลอม มีแต่ของแท้เด้อ อยู่นำปู่นาคเฮานี่ล่ะค่ะพี่ ขึ้น ขึ้นพี่ ค่ะ ค่ะ ก็ต้อง ค่ะ ก็เห็น
อันที่แปดก็จ้ะที่แปด
งานอาจารย์รุดวันที่10
584ค่ะพี่584ตัวเดียวเลขปู่นาค584ค่ะ
5 กรกฎาคม14 15
จ้าตัวเดียวมีตัวเดียวแล้วก็เลขเสี่ยงค่ะจังซี่ล่ะค่ะพี่ถ้าพี่บ่เข้าไปอยู่เบิ่งใน YouTube มันสิบ่รู้รายละเอียดว่ามันมีเลขเสี่ยงทายประทัดนำจังซี่นะค่ะบางเทื่อมันบ่ต่ำตัวนึงมันก็ต่ำตัวนึงจังซี่ไหมค่ะถ้าเฮาบ่เบิ่งรายละเอียดของค่ะ
ก็เจอกันแต่ว่าหนูคนติดตามติดตามติดตามไว้แต่มันก็เจอกันนะก็เลยว่ามีเบอร์โทรปูไว้อยู่ว่าถ้าโทรถามปูเอามัน
ปูยากค่ะพี่ปูยากปูบ่มีเวลาได้รับเด้อค่ะค่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นค่าติดธุระค่ะ
ผู้ใดรับก็ได้คือกันละว่าลูกศิษย์เพิ่นผู้ใดรับก็ได้แต่ว่าอยากรู้ว่าแค่ตัวเลขนะว่าเป็นแต่ว่าเป็นอย่างที่มันคือตัดไปกันเข้าใจ
คลื่นบ่ค่อยมีค่ะพี่ๆก็พยายามเบิ่งแหน่จักหน่อยค่ะค่ะเพราะว่า
มันมืดไปเลยจ้ะมันมืดไปเลย
ค่ะแล้วก็บางเทื่อโทรศัพท์ค่ะ
ตัดไปนะ
ค่ะค่ะเพราะว่า FC เป็นเกือบหมื่นนะคะพี่ก็บ่มีผู้ใดมีปัญหาหยังก็เบิ่งได้ทุกคนอยู่ใช่ไหมคะพี่จังไดก็ฝากเข้าไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเขาเจ้าก็คอมเมนต์มาหลายอยู่ค่ะ
ตัวเดียวมันบอก
ค่ะ584ตัวเดียวเลขปูค่ะ
ด้วยน้ำกันคนเด็กคนเด็กน้ำกันวันนี้
ค่ะสาธุสาธุค่ะ
ขอบคุณหลายๆเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
จ้าจ้าจ้า
จ้าแห้งๆค่ะรวยๆค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะ FC ค่ะตอนนี้ก็เดินทางไปยะบ้านที่เพิ่นม่นปูไปเบิ่งร้านให้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะให้ FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ